คืนแต่งงานของเขากลายเป็นฝันร้าย เจ้าสาวของเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นบางสิ่งที่รอช่วงเวลานี้มานาน และคืนนี้เขาจะไม่มีวันเป็นคนเดิมอีกต่อไป ห้องหรูหราถูกประดับด้วยผ้าไหมสีทอง แชนเดเลียแก้วระยิบระยับเหนือศีรษะ กลิ่นกุหลาบและกำยานลอยคลุ้งในอากาศ เสียงคลื่นทะเลซัดเบาๆ นอกหน้าต่าง เขายืนอยู่กลางห้องมองเจ้าสาวของเขา หญิงสาวสวมชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ ผมยาวสลวยดุจแพรไหมดวงตาคมกริบ เธอยิ้มบางๆแต่มีบางสิ่งในแววตาที่ทำให้เขาขนลุก เขาเดินเข้าไปใกล้สูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล เธอยกมือขึ้นลูบไล้ใบหน้าของเขา ปลายนิ้วของเธอเย็นเยียบผิดธรรมชาติ ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นผ่านกระดูกสันหลัง เธอพูดเสียงเบาแทบเป็นกระซิบ คุณเลือกที่จะแต่งงานเพื่อแก้แค้นใช่ไหม เขาชะงักดวงตาเบิกกว้าง เธอยิ้มอีกครั้งริมฝีปากแดงสด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าฉันเองก็มีเหตุผลของฉัน เสียงของเธอเย็นเยียบยิ่งกว่าอากาศยามค่ำคืน ลมทะเลพัดเข้ามาทางหน้าต่างเปลวเทียนสั่นไหว เงาของเธอทอดยาวไปบนกำแพง เงาที่ดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์ เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่หน้าอก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบหัวใจของเขา เธอหัวเราะเบาๆแต่เสียงนั้นเหมือนดังมาจากที่ไกลแสนไกล แสงจากแชนเดเลียหรี่ลงราวกับมีบางสิ่งกลืนกิน เขาเริ่มหายใจไม่ออก เธอเป็นใครกันแน่ เสียงของเขาแหบพร่า เธอขยับเข้ามาใกล้ดวงตาวาววับ สามีของฉันคุณไม่ใช่คนเดียวที่มีความลับ เขาถอยหลัง หลังชนกับเสาเตียงไม้สลักลวดลายอาหรับโบราณ เหงื่อเย็นไหลซึมลงขมับ เธอไม่ขยับแต่เงาของเธอบนกำแพงกลับขยายกว้าง มันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เขาพยายามกระพริบตาราวกับต้องการลบภาพนั้นออกไป แต่เงายังคงอยู่ มันยกแขนขึ้นก่อนจะเคลื่อนไหวตามเธอ หรือว่าไม่ใช่เงาของเธอเลย คุณดูหวาดกลัว เธอพูดเบาๆราวกระซิบที่ข้างหู เสียงของเธอใกล้มาก ทั้งที่เธอยังยืนอยู่ห่างออกไป เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดเคือง ริมฝีปากแห้งผาก เธอเป็นใครกันแน่ เธอยิ้มดวงตาเป็นประกายประหลาด ฉันคือเจ้าสาวของคุณ เสียงของเธอหวานเย็น แต่แฝงไว้ด้วยบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุก ลมหายใจของเธอเย็นเยียบเมื่อเธอขยับเข้ามาใกล้ นิ้วเรียวยาวแตะที่อกของเขา สัมผัสนั้นไม่ใช่ผิวของมนุษย์ มันเย็นเหมือนน้ำแข็งแต่กลับให้ความรู้สึกคล้ายอสรพิษเลื้อยบนผิว เขาผงะก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แชนเดเลียเหนือหัวสั่นไหว ไฟบางดวงดับวูบ เงาที่กำแพงเริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป มันมีแขนที่ยาวกว่าเดิม ขาของมันเริ่มเปลี่ยนไป ราวกับร่างของสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังเผยตัว หัวใจของเขาเต้นแรง ฉันเลือกแต่งงานกับคุณเพราะคุณเป็นเป้าหมายที่เหมาะสม เสียงของเธอแปรเปลี่ยน ลึกกว่าเดิมต่ำกว่าเดิม เหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เขาหายใจถี่ขึ้น เงาที่กำแพงไม่ได้สะท้อนเธออีกต่อไป มันสูงกว่าเธอใหญ่กว่าเธอ มีบางสิ่งซ่อนอยู่ในร่างของเธอ บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ มือของเธอยังคงวางอยู่บนอกของเขา เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เต้นอยู่ใต้ผิวของเธอ มันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตของตัวเอง ดวงตาของเธอเปลี่ยนไป ม่านตาสีดำสนิทขยายออก จนแทบไม่มีสีขาวเหลืออยู่เลย เขาหายใจแรงขึ้นความเย็นแล่นไปทั่วร่าง ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เงาบนกำแพงเริ่มแยกตัวออกมา เขามองมันอย่างตื่นตระหนก ร่างนั้นสูงใหญ่ บิดเบี้ยว แขนข้างหนึ่งของมันยืดยาวจนแตะพื้น เล็บดำสนิทยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ร้าย เงานั้นหันศีรษะช้าๆ แม้มันไม่มีหน้าแต่เขารู้ว่ามันกำลังจ้องเขาอยู่ ลมหายใจของเขาหยุดชะงัก เจ้าสาวของเขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นก้องสะท้อนในห้อง ราวกับไม่ได้มีเพียงเธอที่หัวเราะ เสียงอื่นแหบต่ำก้องมาจากเงามืดรอบตัว คุณคิดว่าใครเป็นเหยื่อกันแน่ เธอกระซิบขณะที่เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้าหาเขา เงาดำเลื้อยมาตามพื้นราวกับหมอกพิษที่มีชีวิต เขาอยากก้าวถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ นี่ไม่ใช่การแก้แค้นของคุณ เสียงของเขาแหบพร่า เธอเอียงศีรษะยิ้มเย็น แต่เป็นของพวกเรา ไฟในห้องดับลงทั้งหมด เหลือเพียงความมืดมิดและบางสิ่งที่กำลังคลืบคลานเข้าหาเขา ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงหายใจของเขาดังสะท้อนในห้องเงียบสงัด แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเขาเพียงคนเดียว มีเสียงหายใจอื่นหนักแน่นลึกต่ำ ดังอยู่ใกล้ข้างหูของเขา เขาหันขวับไปทางต้นเสียง แต่สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงความว่างเปล่า หรือบางทีมันอยู่ใกล้เกินไป ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอของเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างกายแข็งทื่อ เธอยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยนไปเลย กลัวหรือคะสามีของฉัน เสียงของเธอหวานเย็น แต่ความมืดรอบตัวเธอเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต บางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้นด้านหลังเธอ ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งค่อยๆเปิดขึ้นในเงามืด ตามมาด้วยอีกคู่และอีกคู่ แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันยืนซ้อนอยู่หลังเธอ เงาดำของมันซ้อนทับกับเธอจนแยกไม่ออก แต่กรงเล็บยาวสีดำค่อยๆยื่นออกมา มันวางมือบนไหล่ของเธอเบาๆ เธอไม่แม้แต่จะสะดุ้ง คุณคิดว่าคืนนี้เป็นคืนแต่งงานของเรา เธอกระซิบขณะที่กรงเล็บบนไหล่เธอค่อยๆจมหายไปในร่างของเธอ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นคืนของคุณ เงาดำแสยยิ้มแม้จะไม่มีปาก ห้องทั้งห้องเย็นลง เสียงหัวเราะแหบต่ำดังมาจากทุกทิศทาง เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเขาถูกความมืดกลืนหายไปหมดแล้ว เสียงหัวเราะนั้นยังคงก้องอยู่ในอากาศ มันไม่ได้ดังจากเธอเพียงคนเดียว แต่มาจากทุกมุมของห้อง มาจากเงามืดที่เคลื่อนไหวบนผนัง จากบางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ถึงการคืบคลานเข้าใกล้ ร่างของเขาสั่นสะท้านหัวใจเต้นรัว อากาศเย็นยะเยือกจนลมหายใจของเขากลายเป็นไอ เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม เงาของบางสิ่งยังคงซ้อนทับร่างของเธอ แต่ตอนนี้ดวงตาสีแดงเหล่านั้นมากขึ้น พวกมันเปิดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงานั้น บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ มือของเขาสั่นเขาพยายามขยับตัว แต่ขาทั้งสองข้างหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ความมืดรอบตัวค่อยๆ บีบรัด รู้สึกเหมือนกำแพงของห้องนี้กำลังเคลื่อนเข้าหา บีบอัดช่องว่างให้แคบลงเรื่อยๆ เธอเอียงศีรษะยิ้มกว้างขึ้น รอยยิ้มนั้นกว้างเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ คุณต้องการแต่งงานเพื่อแก้แค้น เธอพูดช้าๆเสียงหวานแต่เย็นอย่าเยือก แต่คุณไม่เคยถามเลยว่าฉันเป็นใคร เงาด้านหลังเธอเริ่มเคลื่อนไหว แขนขาที่ยาวผิดธรรมชาติเคลื่อนออกจากร่างของเธอ กรงเล็บคมกริบกรีดอากาศเบาๆ เสียงเสียดสีของมันทำให้เขาขนลุกไปทั้งร่าง เงาดำคลืบคลานไปตามพื้น พวกมันแยกออกจากกำแพงกำลังก่อตัวขึ้น เหมือนกำลังเตรียมพร้อมที่จะล่าเหยื่อ เขาหายใจแรงขึ้นดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว เธอก้าวเข้ามาใกล้ใกล้ขึ้นอีก ใบหน้าของเธอห่างจากเขาเพียงไม่กี่นิ้ว เธอกระซิบช้าๆ คืนนี้คุณจะได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา มือเย็นเฉียบของเธอแตะที่อกของเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้แค่สัมผัส มันกำลังจมลึกเข้าไปในเนื้อของเขา ความเจ็บปวดแล่นผ่านร่าง เหมือนมีบางสิ่งบีบรัดหัวใจของเขา มือของเธอกำลังฝังลึกเข้าไปในอกของเขา แต่ไม่มีเลือดไหลออกมา ไม่มีบาดแผลให้เห็น มีเพียงความรู้สึกเย็นเยียบที่แผ่กระจายไปทั่วร่าง เขาหอบหายใจ แต่รู้สึกเหมือนอากาศถูกดึงออกจากปอด ร่างของเขาสั่นสะท้าน เธอยังคงยิ้มดวงตาเป็นประกายแห่งความพึงพอใจ คุณรู้สึกไหม เสียงของเธอหวานเย็น จิตวิญญาณของคุณกำลังหลุดออกจากร่าง เงาดำรอบตัวเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังอยู่ทุกทิศทาง เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ภาษาที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เงาพวกนั้นเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่าง แขนขาบิดเบี้ยวใบหน้าที่ว่างเปล่า พวกมันคลืบคลานออกมาจากกำแพง เข้ามาล้อมรอบตัวเขา เธอยังคงกดมือจมลึกลงไปในอกของเขา เขาพยายามขยับตัวแต่ขยับไม่ได้ เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา ดวงตาสีแดงเหล่านั้นจ้องมองเขา พวกมันกำลังรออะไรบางอย่าง เธอก้มลงกระซิบที่ข้างหูของเขา คุณไม่ใช่คนแรก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เงาร่างเหล่านั้นเริ่มยื่นมือออกมา แต่ต้องตัวเขาดึงเขาเข้าไป หัวใจของเขาเต้นช้าลงช้าลง ความรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกแยกออกจากกัน เธอจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้ม มือของเธอยังคงจมอยู่ในอกของเขา ดวงตาสีดำสนิทของเธอสะท้อนเงาของบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเขา สิ่งที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ แต่รู้สึกได้ถึงลมหายใจอันเย็นเยือกที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ร่างของเขาแข็งทื่อ ลมหายใจขาดห้วง เหมือนมีเงามืดบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง เขาไม่กล้าหันไปมอง แต่รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่อยู่ใกล้ใกล้เกินไป เงาดำเหล่านั้นยังคงบีบรัดร่างของเขา เหมือนกำลังกลืนกินทุกส่วนของตัวเขาไปทีละนิด ดวงตาของเธอจับจ้องเขา ใบหน้ายังคงยิ้มแต่ตอนนี้มันดูผิดมนุษย์มากขึ้น ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ มันกำลังจะเริ่มแล้ว เสียงของเธอดังก้องในหัวของเขา ไม่ใช่แค่เสียงพูด แต่เป็นเสียงที่แทรกซึมเข้าไปในจิตใจ เงาดำค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในร่างของเขา รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเลื้อยอยู่ใต้ผิวหนัง มันไหลเวียนไปตามเส้นเลือด เหมือนมีชีวิต เหมือนมันกำลังยึดร่างของเขาไป เขาพยายามต้านทาน พยายามขยับตัวแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมหายไปในความมืด เสียงกระซิบดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงของเธอเพียงคนเดียว มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่อยู่รอบตัว มอบร่างของเจ้าให้พวกเรา เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ดังก้องอยู่ในจิตใจ เขาหายใจถี่ขึ้น รู้สึกเหมือนสติของตัวเองกำลังหลุดลอย เธอขยับเข้าใกล้ มือของเธอยังคงฝังอยู่ในอกของเขา เงาของเธอเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนร่างของเธอไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไป เขามองเข้าไปในดวงตาของเธอ และสิ่งที่เขาเห็นคือความว่างเปล่า ว่างเปล่าราวกับเป็นหลุมดำ บางสิ่งกำลังรอเขาอยู่ในนั้น บางสิ่งที่เขาไม่มีวันหนีรอด ร่างของเขาสั่นสะท้าน ความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก เงาดำเหล่านั้นไม่ได้แค่ล้อมรอบเขาอีกต่อไป มันกำลังซึมเข้าไปในตัวเขา เลื้อยผ่านแขนขาแผ่นหลัง รู้สึกเหมือนมีบางอย่างคืบคลานอยู่ใต้ผิวหนัง เขากัดฟันพยายามสะบัดตัวหนี แต่ขยับไม่ได้ ร่างกายของเขาหนักขึ้นหนักขึ้นทุกวินาที เหมือนแรงโน้มถ่วงกำลังบีบรัดร่างของเขาให้จมดิ่งลงไปในเงามืด เธอยืนอยู่ตรงหน้ายังคงจ้องมองเขาด้วยรอยยิ้ม แต่ตอนนี้ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ผิวหนังของเธอดูคล้ำขึ้น ดวงตาสีดำสนิทของเธอกลายเป็นสีแดงฉาน เหมือนเลือดกำลังเดือดพล่านอยู่ภายใน เธอยกมืออีกข้างขึ้น นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติลูบใบหน้าของเขาเบาๆ ปลายนิ้วของเธอเย็นจัดแต่ทิ้งรอยไม่ไว้บนผิวของเขา เขาสะดุ้งแต่ขยับหนีไม่ได้ เงาดำเริ่มห่อหุ้มร่างของเขา ขยับไหลเข้าไปในปาก ในดวงตาในนาสิกของเขา เขาพยายามกลั้นลมหายใจ แต่เงาดำเหล่านั้นเข้าไปในตัวเขาได้โดยไม่ต้องการอากาศ เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังเข้ามาแทนที่ตัวตนของเขา เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว จงยอมรับเถิดไม่มีทางหนี เสียงเหล่านั้นไม่ใช่แค่เสียง มันก้องอยู่ในหัวของเขา แทรกซึมเข้าไปในความคิดของเขา เหมือนมีบางสิ่งกำลังแย่งชิงจิตใจของเขาไป เธอก้มลงกระซิบข้างหูเขา ถึงเวลาของคุณแล้ว เสียงหัวเราะเบาๆของเธอแผ่วกระซิบ เงาดำเริ่มห่อหุ้มใบหน้าของเขา ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงความว่างเปล่า และในวินาทีนั้น เขาไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าเขายังเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือไม่ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง ไม่มีแสงไม่มีเสียง ร่างของเขาลอยอยู่ในความว่างเปล่า หรือบางทีเขาอาจไม่มีร่างอีกต่อไปแล้ว เขาพยายามขยับตัว แต่ไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีแม้แต่ลมหายใจ มีเพียงจิตสำนึกที่ลอยคว้าง เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัว แต่ตอนนี้มันชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เสียงจากภายนอกอีกต่อไป แต่มันดังมาจากข้างในตัวเขาเอง เจ้ากำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เสียงนั้นเย็นเยียบ เหมือนดังก้องมาจากก้นบึ้งของห้วงนิรันดร์ เขาพยายามตะโกนพยายามดิ้นรน แต่ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว ความรู้สึกเดียวที่มีคือความเย็น เย็นจนเหมือนหัวใจหยุดเต้น แต่เขายังมีหัวใจอยู่หรือไม่ หรือมันถูกพรากไปแล้ว ทันใดนั้น ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไป จากความมืดมิดกลายเป็นเงาสะท้อน เขาเห็นบางสิ่ง เห็นร่างของตัวเอง แต่ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป ดวงตาของเขาเคยเป็นสีดำสนิท แต่ตอนนี้กลายเป็นสีแดงฉาน ผิวหนังของเขาซีดเผือด รอยดำแผ่กระจายไปทั่วร่าง เขามองดูเงาของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในมิติแห่งความมืด และสิ่งที่เงาสะท้อนทำ ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำ เงานั้นกำลังยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดมนุษย์ รอยยิ้มเดียวกับเธอ เขาพยายามตะโกนพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเขา แต่มือเย็นเฉียบลงบนไหล่ของเขา เธอยิ้ม ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เงาดำเริ่มกลืนกินทุกอย่างอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเธอดังก้อง ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบลง เงาดำกลืนกินทุกสิ่ง ร่างของเขาถูกดึงลึกลงไป ดิ่งสู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจของเขาหยุดเต้นหรือบางทีมันไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปแล้ว เสียงกระซิบยังคงดังในหัว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เสียงอื่นใด มันเป็นเสียงของเขาเอง ฉันคืออะไร ความเงียบตอบกลับ เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน หรือว่าเขายังเป็นตัวเขาอยู่หรือไม่ แล้วทันใดนั้น เขารู้สึกถึงบางอย่าง มือของเขากำลังขยับได้อีกครั้ง แต่ไม่ใช่มือเดิมของเขา นิ้วยาวขึ้น ผิวหนังซีดขาวเหมือนกระดาษ เส้นเลือดสีดำไหลเวียนอยู่ใต้ผิว เขามองไปรอบๆ เห็นเงามืดค่อยๆคลายตัวออก เผยให้เห็นสถานที่แห่งหนึ่ง ห้องเดิม ห้องที่เขาเคยยืนอยู่เมื่อไม่นานมานี้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างดูเปลี่ยนไป สีของกำแพงกลายเป็นสีหม่น แสงไฟในห้องสลัวลง อากาศหนาวเย็นจนสามารถมองเห็นไอหายใจ เขาหันไปมองกระจกบานใหญ่ และเงาสะท้อนที่เขาเห็น ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป มันคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด คือภาพของเขาเองแต่มีดวงตาสีแดงเรืองแสง ริมฝีปากของเงาสะท้อนขยับช้าๆ ตอนนี้เจ้าคือหนึ่งในพวกเรา เสียงนั้นมาจากปากของเขาเอง เขาก้าวถอยหลัง แต่เงาสะท้อนยังคงยืนอยู่ที่เดิม มันยิ้มให้เขา รอยยิ้มกว้างผิดมนุษย์ เหมือนรอยยิ้มของเธอ เขาหันขวับไปด้านหลัง และเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้น สวมชุดแต่งงานสีดำสนิท รอยยิ้มหวานแต่เย็นเยียบ เธอก้าวเข้ามาใกล้ ถึงเวลาแล้ว มือของเธอยื่นออกมา และเขารู้ ว่าไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว มือของเธอเย็นเฉียบ ปลายนิ้วแตะลงบนผิวของเขา ความเย็นแทรกซึมเข้าสู่กระดูก หัวใจของเขาเต้นช้าช้าลง หรือบางทีมันอาจไม่ใช่หัวใจของเขาอีกแล้ว เขาอยากจะถอยหนี แต่ขาไม่ขยับ ราวกับว่าร่างของเขาไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป เธอมองลึกเข้ามาในดวงตาของเขา ดวงตาสีแดงฉาน สะท้อนภาพของเขาเอง แต่ภาพที่สะท้อนนั้น มันไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว มันคือบางสิ่งที่อยู่ในร่างของเขา บางสิ่งที่ยิ้มกว้าง เหมือนกำลังรอคอยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอกระซิบแผ่วเบา ไม่มีมนุษย์คนใดหนีจากคำสาปนี้ได้ มือของเธอเลื่อนขึ้นแตะที่อกของเขา จุดเดิมที่เธอเคยสัมผัส เขารู้สึกถึงบางอย่างขยับอยู่ข้างใน เหมือนมีบางสิ่งกำลังเติบโต กำลังตื่นขึ้น เงาดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง มันขยับไปตามผนัง รวมตัวกันเป็นรูปร่าง เป็นเงาสีดำสูงใหญ่ รูปร่างของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เขาหายใจแรง พยายามต้านทานสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ร่างกายของเขาไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว จงยอมรับ เจ้าคือพวกเราแล้ว เงาดำแทรกซึมเข้ามาในร่างของเขา มันไหลผ่านแขนผ่านขา ซึมลึกลงไปในกระดูก เขารู้สึกถึงบางอย่างเปลี่ยนไป ความรู้สึกอบอุ่นสุดท้ายในร่างกาย ค่อยๆหายไป เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง เงาสะท้อนของเขา กำลังยิ้มกว้าง ยิ้มกว้างจนผิดมนุษย์ เขาอ้าปากจะร้องตะโกน แต่สิ่งที่ออกมา กลับเป็นเสียงหัวเราะต่ำลึก เสียงที่ไม่ใช่ของเขา เสียงหัวเราะต่ำลึกสะท้อนก้องในห้อง เขาพยายามหุบปากแต่ทำไม่ได้ ริมฝีปากของเขายังคงยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดมนุษย์ เขามองเข้าไปในกระจก ดวงตาสีแดงฉานของเงาสะท้อน จ้องกลับมาที่เขา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เพียงเงาสะท้อนอีกต่อไป มันเป็นตัวเขา เขายกมือขึ้นช้าๆและเงาในกระจกขยับไปพร้อมกัน แต่มือของเงานั้น ซีดขาวผอมเรียวยาวผิดปกติ เส้นเลือดสีดำไหลวนอยู่ใต้ผิว เขาหายใจเข้าและรับรู้ความจริง ตัวตนเก่าของเขาตายไปแล้ว เขาไม่รู้สึกถึงหัวใจเต้นอีกต่อไป ไม่มีความอบอุ่นหลงเหลือในร่าง เขาหันไปมองเธอ เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเป็นประกายพึงพอใจ เธอเอื้อมมือออกมา ปลายนิ้วสัมผัสแก้มของเขาเบาๆ ตอนนี้เจ้าคือของข้าแล้ว เสียงของเธอหวานเย็น แต่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป เงาดำเริ่มสลายหายไป กำแพงห้องกลับมาเป็นปกติ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอจับมือเขาไว้ จูงเขาเดินไปที่ประตู เมื่อมือของเขาแตะลูกบิด เงาของเขาไม่ได้สะท้อนอยู่ที่ประตูอีกต่อไป เขาหันไปมองเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับเขา และในวินาทีนั้นเขารู้ ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันเป็นจุดเริ่มต้น ของความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด